ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนู แกงหมูหยวกกล้วย ไข่เจียว ลูกชิ้นปิ้งค่ะ เอาลูกชิ้นไปปิ้งในเตาปิ้งก่อนนะคะ มาทำของที่ไม่คาวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำของคาวค่ะ ปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงมันเคี้ยวเสวยค่ะ ไข่นะคะ เราตอกไข่ 5 ฟอง เอาไข่แดงออก 3 ฟอง ใช้ไข่แดงแค่ 2 ฟองก็พอแล้วค่ะ อายุเยอะๆ ทานไข่ขาวมากกว่าไข่แดงนะคะ ได้โปรตีนจากไข่ขาวค่ะ หั่นหมูเป็นชิ้นตามชอบค่ะ อย่าลืมใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเด็ดตั้งไว้ก่อนเลย เรียบร้อยไปแกงกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ละลายเครื่องแกง ใส่ใบมะกรูดให้หอมแล้วค่อยตามด้วยกะทิค่ะ เมื่อกะทิเดือดดีแล้วตามด้วยหมูและหยวกกล้วย ส่วนไข่เจียวเราก็เจียวได้เป็นปกติเลยค่ะ หยวกกล้วยใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะ ถ้าหยวกกล้วยต้มจนนิ่มเนี่ยจะรสชาติดีมากเลย มีความหวานในตัวของมันเองค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขค่ะ